สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหลิวค่ะ ช่วงโควิดนี้ดูแลสุขภาพกันนะคะ ผมชื่อนายหางส้มครับ หางผมส้ม มีรูปหัวใจด้วยครับ หางส้มจริงๆครับ กระดุกกระดิกได้ด้วยครับ ผมหางส้มมาแวะเยี่ยมเยียนพี่หลิวครับ เพื่อนบ้านกัน ผมก็เลยแวะมาคุยนิดนึง เป็นไงบ้างครับพี่หลิว น้องหางส้มอย่ามาใกล้ กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะคะ คนละถ้วยเลยห่างไกลพี่หลิวด้วย ครับผม รัฐบาลบอกอย่างนี้ผมก็ต้องปฏิบัติตามครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด-19 ครับผม เข้าใจแล้วปฏิบัติแล้วครับ ไปทางโน้นเลยนะจ๊ะ นี่หางส้ม อย่ามาใกล้พี่นะ เว้นระยะห่างเมตรสองเมตรเลย ไม่ต้องเลยนะ เดี๋ยวพี่เดินห่างๆก่อน บอกแล้วนะ เดี๋ยวเราติดเชื้อโควิดกัน ป้องกันตัวเองด้วย ครับผม ผมอยากคุยกับพี่ครับ ห่างๆกันก็ได้นะ มีอะไรจะคุยกับพี่ล่ะ ครับผม พี่สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วง ดูแลรักษาสุขภาพกันค่ะ ผมก็สบายดีครับ เดี๋ยวก่อนครับ เราเว้นระยะห่างกันพอดีแล้วครับ พอเท่านี้ เดี๋ยวพี่จะเข้าบ้านแล้ว ห่างไกลกันมั่ง หายติดเชื้อโควิดก่อน ผมได้กินอาหารพิเศษครับ คนละถ้วยกันปลอดภัยดีครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ปิดจมูกด้วยแมสด้วยนะครับทุกท่าน กินผักผลไม้ ให้สุขภาพแข็งแรง พี่เข้าบ้านก่อนนะจ้าน้อง พักผ่อน ผมไปกินข้าวดีกว่าครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง ช่วงนี้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันนะครับ จะได้ห่างไกลโควิด แล้วเราก็จะมามีความสุขกันเหมือนเดิมนะครับ อากาศร่มรื่นออกกำลังกาย ถ้าจะดีครับผม ผมเป็นเพื่อนบ้านดูแลเพื่อนบ้านแถวนี้ครับ มาแวะเยี่ยมเยียนนิดนึง ผมน่ารักไหมครับ ช่างประจบเอาใจด้วยครับ เพื่อนบ้านน่ารักครับผม ไม่ต้องกลัวครับ ผมมีเจ้าของมีปลอกคอครับผม ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ โควิดหายกัน ทุกคนก็จะมาแฮปปี้มีความสุขเหมือนกันครับ